วันนี้เข้าครัวกับเจ๊กุ้งกันนะคะ มาทำไก่ทอดน้ำปลาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งมาซื้อไก่ต้มค่ะ แต่เป็นไก่ไทยนะคะ วันนี้ใช้ไก่ต้มที่ครึ่งตัวค่ะ ร้านนี้เป็นร้านประจำของเจ๊กุ้งนะคะ เจ๊กุ้งจะไม่ใช้ไก่สดนะคะ ไก่ทอดน้ำปลาของเจ๊กุ้งจะใช้เป็นไก่ต้มค่ะ ไก่ต้มครึ่งตัวนะคะ ส่วนผงน้ำปลานี่ใช้น้ำปลา2ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ พริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้จะทำง่ายที่สำคัญนะคะ หนังจะกรอบ เนื้อจะกรอบ นุ่มอร่อยน่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ ผงนัวหรือผงชูรสใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะนำไก่ต้มของเรานี่แหละค่ะ ลงไปคลุกเลยนะคะ คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วหมักทิ้งไว้ 20 นาทีเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ที่เลือกเป็นไก่ต้มนะคะ เพราะไก่ต้มนี่ค่ะ เวลาไปทอดน้ำปลานะคะ หนังเขาจะกรอบเนื้อเขาก็จะอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทอดไม่ต้องนานด้วยล่ะค่ะ วันนี้ขออนุญาตใช้เป็นเตาอบลมร้อนนะคะ หรือใครจะใช้นำไปทอดก็ได้ค่ะ อบ 20 นาทีนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ง่ายๆนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ หนังกรอบแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ